จะมาวาด landscape ง่ายๆกันนะคะ เหมาะสำหรับทำเป็น Digital Wall Art ส่งขายใน Etsy เนาะ เพราะว่างานมันจะออกง่ายๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ โดยกำหนดการตั้งค่าเป็น เอ สี่ นะคะ ก็ไปที่ไฟล์ New นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ Print แล้วก็กดตรงนี้นะคะ เอ สี่ แล้วก็กด Create นะคะ มันก็จะตั้งค่าหน้ากระดาษให้เราเนาะ อ่า เดี๋ยวส้มขอเอางานเดิมมา มาก่อนนะคะ อันนี้ส้มทำไปแล้วเนาะ มันจะเป็นตัวอย่าง ทำเป็นแบบเล็กๆเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่รู้ว่าการย่อขยาย ก็ใช้ Command นะคะ กดลบมันก็จะทำการย่อนะคะ กดบวกมันก็จะขยายขึ้น หรือให้ดูฝั่งตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือข้างล่างสุดเงี้ยค่ะ ก็เลือกเป็นประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกัน ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆไปที่เครื่องมือนี้นะคะ คลิกขวา Rectangle Tool เนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คุมมาเลยนะคะ ให้ ให้เท่ากับกระดาษ เอ สี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วใช้ eyedropper นะคะ จุ่มสีตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองนะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ปึ๊บ เราจะทำการสร้าง background กันก่อนเนาะ อื่นเลยให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะคะ คลิกขวา แล้วก็เลือก Pencil Tool นะคะ เราจะทำการวาดกันเนาะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็อย่างเงี้ยนะคะ เราก็วาดไปปึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็วาดมาเลย ให้มันเหมือนบรรจบกันเนาะ ปึ๊บ ทุกคนเราก็จะทำการใช้ eyedropper ตรงนี้นะคะ เพื่อเทียบสีนะคะ นี่เราก็จะได้ละ อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจนะคะ เพื่อนๆว่ามันจะเลยออกมา เดี๋ยวเราจะทำการตัดขอบมันเองนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะทำการทำ layer อีกอันนึงนะคะ ก็คือทำเป็นสีๆเป็นไล่ขั้นนะคะ เราอาจจะวาดเองหรือจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ ที่ง่ายๆเลยก็คือให้เพื่อนๆทำการกด Command C นะคะ แล้วก็กด Command V เนาะ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วก็คลิกขวานะคะ กด transform แล้วก็ reflect นะคะ มันก็จะสลับกันนะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็กดโอเค ทีนี้เราจะมาทำการไล่สีกันนะคะ ใช้ eyedropper เหมือนเดิมนะคะ จุ่มสีอันที่สอง สีมันก็จะอ่อนลงเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการตรงเนี้ยค่ะ อืม ให้เราไปที่ layer นะคะ เราจะทำการจัดจัดลำดับเนาะ อ่ะ อันที่หนึ่งก็เนี่ยค่ะ เอามาไว้อันลากลงมานะคะเพื่อนๆ เนี่ย มันก็จะอยู่ข้างหลังเนาะ มันจะง่ายสุด ส่วนตัวเนี้ย เดี๋ยวส้มจะทำการล็อกก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ ปุ๊บ มันก็จะทำการล็อก จะทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้นะ ทีนี้ต่อไป นี้เราก็จะปรับนิดนึงนะ ปรับขยายได้ อ่ะ อ่ะ ต่อไปหรืออีกวิธีหนึ่งเราก็ทำการวาดแบบ freehand ไปเลยนะคะ โดยที่เพื่อนๆใช้เครื่องมือ Pencil Tool นะ เนี่ยค่ะ แล้วก็วาดไปเลย วาดให้มันเห็นแค่เนินก็พอ ปึ๊บ แล้วก็ลากลงมานะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ใช้ eyedropper จุ่มสีนะคะ สีที่สามนะคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วให้ไปที่ layer นะทุกคน เดี๋ยวส้มลากมาให้ดู เนี่ย อ่ะ layer ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลากมาอัน อันสุดท้ายนะ ที่ต่อ เนี่ย มันก็จะทำการซ้อนกันนะ วิธีการเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ ก็แค่ double click เนาะ แล้วก็ส้มก็จะพิมพ์คำว่า หนึ่ง อันนี้ก็ สอง double click ก็ สาม ให้ให้เราได้รู้นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะทุกคน เราก็จะมาทำการสร้างอันที่เท่าไหร่ สี่แล้วเนาะ เหมือนเดิมค่ะ วาดไปเลย วาด freehand อยากให้มันสูงต่ำอะไรก็ว่าไปเนาะ ตรงที่มันเกินมาเรา เราไม่ต้องเน้นก็ได้ค่ะ เราเน้นให้มันเป็นแค่มันเป็น curve เฉยๆ เหมือนเดิมค่ะ step ต่อไปลากลงมาค่ะ อันที่สี่ เพื่อให้จำง่ายเนาะ double click แล้วก็กด กดเปลี่ยนชื่อไปนะคะ หน่อยนะคะ แบบจะมีเสียงแบบซ่าๆ วันนี้บ้านส้มฝนตกฟ้าร้องด้วย <laughs> แล้วมีความแบบว่าใจรักอยากจะอัดไง อัดคลิปอะไรเงี้ยว่าง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราก็มาวาดเหมือนเดิมเนาะ ใช้ Pencil Tool เนี่ยค่ะ ลากเหมือนไอตัวเนี้ย เราก็เนี่ยค่ะ ลากขึ้นไปให้มันมีความเป็นเนินนิดนึงนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ใช้ eyedropper นะคะ เทียบสีจุ่มสีเนาะ เหมือนเดิมค่ะ step ต่อไปก็คือลากตัวนี้มาต่อหลังอันที่สี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นเลขห้านะคะ นี่เราก็จะได้เนินแล้วนะคะ ขยับได้นะคะ ขยับ อ่า อันสุดท้ายนะคะ ใช้ step เดียวกันค่ะ เนี่ย วาดไปเลย ถ้าไม่สวยไม่ถูกใจก็ทำการลบได้ค่ะ โอเค เราได้เนินเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการสร้าง มูนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ กด Ellipse Tool นะเพื่อนๆ แล้วก็กด Shift ค่ะ เสร็จแล้วเลือกเลือก eyedropper นะคะ จุ่มสีที่เราต้องการเนาะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ลากเข้ามาเลยเป็นอันที่เจ็ด เพราะมันจะง่ายต่อการจดจำเนาะ เนี่ย อันนี้มันก็จะอยู่ข้างหลัง อันนี้อาจจะแบบปรับให้มันสูงขึ้นอีกนิดนึง อ่ะ ปรับกันก่อนนะคะ โอเค ทีนี้นะคะมาถึง อ่า ทริคสำคัญง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปที่ Pinterest นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า อ่า Pine tree นะคะ ต้นพายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นไอ้ตัวพวกเนี้ยมา แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเลือกมาสักอันหนึ่งนะ เลือกต้นมาสักอันหนึ่ง ประมาณนี้ก็ได้ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะคะ ก็เซฟ เซฟ แล้วก็เอามาไว้ที่ Illustrator ของเรานะคะ อันนี้คือที่ส้มเลือกแล้วเนาะ มันก็ยังเป็นรูปอยู่นะ เราก็จะทำการ เดี๋ยวส้มจะทำการ Copy นะคะ อ่ะ เอามาไว้ตรงนี้ อันนี้ยังเป็นรูป รูปอยู่นะคะ เรา เราจะทำมา เราจะมาทำเป็น เป็นพวกเวกเตอร์นะคะ อ่า ส้มเคยสอนอยู่ที่ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ วิธีการทำก็คือคลิกตรงรูปนะคะ ที่เรา Import มาแล้วเนาะ แล้วก็กด Image Trace นะคะ เสร็จแล้วก็กด Expand นะคะ แล้วก็คลิกขวา Ungroup แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้ง เราจะทำการ delete ตรงที่คีย์บอร์ดนะคะ ปึ๊บ เนี่ย เราก็จะสามารถแยกได้ ทีนี้ส้มจะขอใช้แค่อันนี้นะ เพราะว่าชอบอันนี้นะคะ ที่เหลือก็เดี๋ยวเราค่อยเอามาตกแต่งก็ได้ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอลบก่อน ปึ๊บ น้องนกก็เหมือนกันนะคะ ใช้วิธีการเดียวกันก็คือ image trace แล้วก็ expand นะคะ เสร็จแล้ว ungroup นะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งกด delete เอ้ย ขอโทษค่ะ แล้วก็ ungroup นะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งกด delete นะคะ มันจะ delete พื้นหลังสีขาวออกไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนกนะ เดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกัน โอเค ทีนี้วิธีการทำ ทำกรอบตรงนี้นะคะ ให้มัน ให้มันไม่เลยออกมานะคะ หลังจากที่เราทำตัวนี้เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆทำการกด unlock ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคลิกสีเหลืองเนาะ background สีเหลือง กด command C นะคะ แล้วก็ command F มันจะทำการ copy นะทุกคน เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกขวา orange แล้วก็ bring to front นะคะ มันก็จะทำการใช้ background เนี่ยให้มาอยู่ข้างหน้าเนาะ เสร็จแล้วก็คลุมให้เพื่อนๆนะคะ ทำการเนี่ยลากคลุมมาทั้งหมดเลย ปึ๊บ คลิกขวานะคะ แล้วก็เลือก make clipping mask นะคะ มันก็จะทำให้วัตถุทั้งหมดอยู่ อยู่ข้างในนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาถึงวิธีการ จัดเรียงวัตถุกันบ้างนะคะ ตัวไอตัวพายเนี่ย เนี่ย ถ้ามันอยู่ข้างหลังเราก็แค่ทำการคลิกขวานะคะ Orange bring to front นะคะ เพื่อให้มาอยู่ข้างหน้า แล้วเพื่อนๆก็ทำการ ตกแต่งได้เลยนะ วิธีการตกแต่งก็เหมือนเดิมค่ะ alternate option นะคะ ให้มันเป็นลูกศรสองอันเนาะ แล้วก็ลาก ลากมา แล้วก็ เดี๋ยว ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการย่อขยายตามที่เราชอบเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวส้มจะทำ ทำคร่าวๆเหมือนที่ส้มเคยทำเป็นตัวอย่างไว้แล้วเนาะ อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วก็กด alternate option เหมือนเดิมค่ะ ลากมาเลย อยากได้ให้มันต้นใหญ่ต้นเล็กก็ แล้วแต่เราเลยค่ะ ตกแต่งได้เลยนะคะ ตามชอบเลย นี่อะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราจะทำการใส่น้องนกนะคะ เมื่อกี้ที่เราทำการ image trace แล้วเนาะ เพื่อนๆก็แค่ เนี่ยค่ะ เอามาวาง เหมือนเดิม Orange bring to front นะคะ เนี่ยเราก็เลือกเอา นกตัวไหน เราอยากให้ เราอยากได้นกตัวไหนเราก็เลือกเอานะคะ ปึ๊บ นี่ส้มขอ delete ก่อน จัดเรียงตามที่เราชอบเลยนะทุกคน อันนี้ส้มก็จะขอเรียงแบบ เรียงใหม่เนาะ เนี่ย มาให้กับ landscape ของเรานะคะเพื่อนๆ อ่ะ เราก็จะทำการคลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก Star Tool เนาะ แล้วก็กดลากไว้นะคะ ทีนี้ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะคะ แล้วก็ให้กดเครื่องหมาย up and down เครื่องหมายเขาเรียกว่าลูกศรขึ้นลงอะค่ะ กดลูกศรขึ้นนะคะ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะเพิ่มแฉกให้น้องดาวนะคะ แล้วก็ ไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีขาว ปุ๊บ กดโอเคนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปที่ Effect นะคะ แล้วก็เลือก Blur Gaussian Blur นะคะ แล้วก็เนี่ย มันก็จะทำการเบลอดาวให้เราเนาะ เราก็เลือกอยู่ประมาณสัก ห้า พิกเซลก็ได้ค่ะ เนี่ย ห้า พิกเซล เราก็กดโอเค ปุ๊บ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ พอเราย่อ เนี่ย คือถ้าสมมติว่าเรา ทำอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะเบลอนิดเดียว แต่พอเราย่อให้มันเหลือนิดเดียวอ่ะ อ่ะ ประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะดูมีความแสงเบลอๆนัวๆ ส้มก็จะใส่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเปลี่ยน opacity เทคนิคของส้มก็คือเปลี่ยน opacity เป็นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะ ให้มันเห็น แบบเบลอๆนิดนึงเนาะ พอส้มก็จะทำการกด alternate option นะคะ copy มา เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะอาจจะเป็นสัก แล้วแต่เราเลยนะคะ เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่าไป ปรับเล็กใหญ่ตามที่เราต้องการเลย อ่า อารมณ์เหมือนแบบแสงน้องหิ่งห้อยอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ปรับไปค่ะ ชอบแนวไหน นี่เห็นไหม เราก็จะได้ landscape สวยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปส้มจะมาทำการสอนการอัปโหลดลง อ่า เขาเรียกว่าอะไร Smart Mockup นะคะ คือ Mockup ที่เราเอาไปขายใน Etsy อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะ ขอบ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ เสียง background อาจจะดังกว่าคนไปนิดนึงนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ